สวัสดีค่ะ สสทเจ็ด ขอแนะนำทุกท่านมารู้จักศกอกันเถอะ ศกอคือใคร ศกอ ย่อมาจากเศรษฐกิจการเกษตรอาสา หมายถึง เกษตรกรหรือบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกหรือสมัครใจเข้ามาเป็นอาสาสมัครภายใต้หลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรกำหนดเพื่อเป็นเครือข่ายในการช่วยเหลือการปฏิบัติงานของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เรียกโดยย่อว่า ศกอ คุณสมบัติของ ศกอ มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีความสมัครใจและรักที่จะทำงานเป็นเศรษฐกิจการเกษตรอาสา มีความรู้อ่านออกเขียนได้และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารได้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีสนใจและตั้งใจปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ศกอ สนับสนุนงานของสศก อย่างไร เป็นมือ จัดเก็บรายงาน ราคาสินค้าและภาวะการผลิตสินค้าเกษตร สำรวจข้อมูล ลีดเฟรม และขอบคัสติ้ง เป็นปาก ประชาสัมพันธ์นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้นำเสนอข้อเท็จจริง ปัญหา และความต้องการของคนในพื้นที่ เป็นตา มองเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สอดส่องรายงานสถานการณ์และปัญหาข้อเรียกร้องด้านการเกษตรในพื้นที่ สิทธิประโยชน์ที่ศกอจะได้รับ ได้เข้าร่วมโครงการกิจกรรมฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพและกระบวนการเรียนรู้ด้านการพัฒนาการเกษตร ได้เครือข่ายพัฒนาการต่อยอดการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมกรณีเป็นศกอดีเด่น ได้รับค่าตอบแทน ประสบการณ์จากการเป็นเศรษฐกิจการเกษตรอาสา
เออจริงๆเนี่ยจากจากประสบการณ์ที่การทำงานมานะก็น่าจะประมาณร่วมยี่สิบปีหรือยี่สิบปีเศษๆนี่แหละเราก็จะได้จากการที่เรารายงานราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยจะทำให้เรารู้เรื่องการตลาดว่าช่วงไหนถูกแพงเพราะฉะนั้นเราเราผลิตสินค้าตรงตามฤดูกาลที่ตรงกับราคานั่นอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเราก็รู้ว่าแหล่งนู้นผลิตอะไรแหล่งนี้ผลิตอะไรเราจะได้ผลิตไม่ให้ซ้ำกับเขานะ
คือเราสามารถรู้ได้นะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้อย่างทุกสัปดาห์นะคะ เรื่องราคาสินค้า มันคือรู้ว่าตอนนี้ราคาอะไรมันจะขึ้นมันจะลงสามารถเก็บเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ประเมินได้อะค่ะ ใช่และตรงบ้านเนี่ยคือมันเป็นยิ่งเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างเงี้ยมันคือเราถ่ายทอดได้ตลอดเวลา
เออนั่นแหละมันมันก็เริ่มต้นจากการที่เราได้เป็นอาสาของสำนักงานเศรษฐกิจเนี่ยเราจะได้เอาข้อมูลจาก ที่เราได้รับรู้จากสำนักงานเศรษฐกิจเนี่ย ไปต่อยอดไปบอกต่อ กับเกษตรกรเราทั้งเรื่องการประหยัดต้นทุน เรื่องการทำนาช่วงเวลาไหน ราคาช่วงไหนจะออกมาดีผลผลิตต่อไร่อะไรต่ออะไรเงี้ยข้าวพันธุ์ไหน มันก็เป็นงานเกี่ยวกับสำนักงานเศรษฐกิจทั้งนั้นนะ มันเริ่มต้นจากตรงนั้น แต่เราก็ต้องไปต่อยอดจากงานอื่น เกี่ยวกับสายเกษตรนะทำให้เรามีความรู้ เพิ่มขึ้น ครับ